ความคิดภายในใจคุณมีทางออกทางแก้ไขไหม มาดูกันนะคะ ความคิดภายในใจคุณ ว้าว ไพ่กระโดดออกมาเลยนะคะ ไพ่ที่หงายมีไพ่ใบแรกนะคะ มีทางแก้ไขสำเร็จนะคะ Six of Wands ออกมาเลยนะคะ โอ้ใบแรกแล้ว ความคิดภายในใจคุณมีทางออกไหม มีทางแก้ไขไหม ใบแรกก็มาให้ชื่นใจเลยนะคะ มีแน่นอนนะคะ คุณแก้ไขได้ แก้ไขปัญหาได้ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ มาดูไพ่ถัดไปนะคะ สองเหรียญนะคะ คุณปรับนะคะ ปรับที่ตัวคุณ ไม่ต้องไปปรับที่ใคร อะไรที่มันเข้ามา ให้ปรับที่ตัวเองก่อน ยอมรับนะคะ ลองดู ลองพัฒนา ลองแก้ไขหรือปรับ balance ความรู้สึกอย่าให้มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ เพราะความคิดความเครียดที่มี ที่มันคิดไปเรื่อย คิดแล้วรู้สึกไม่โอเค คิดไปในด้านที่มันไม่ดีทางออกไม่มีอะไรเงี้ย มันก็จะตื้อจะตัน พยายามระงับความคิดนั้นนะคะ เห็นไหมคะหกถ้วย คุณระงับความคิด เข้าใจความรู้สึก ปรับความรู้สึกตัวเอง คุณจะโตขึ้นเยอะเลย คุณจะโตขึ้นมานะคะ การเติบโตของคุณ ปัญหามันขึ้นอยู่กันที่คุณต้องได้พัฒนา ค่อยๆพิจารณาและแก้ไขนะคะ 8เหรียญนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มีความพยายามอยู่แล้ว คุณใช้ความพยายามนะคะ แล้วความสุขนั้นจะเข้ามานะคะ อะไรที่คุณคิด คุณคาดหวังไว้ คุณแก้ปัญหาได้ แล้วพบความสุขความสำเร็จแน่นอนนะคะ ตามมาด้วยไพ่10ถ้วยนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับพลังงานดีๆบวกๆนะคะ